เล่น
อ๋อ มึงนั่นมาเลยดิ กูไหน
ได้มาแล้วทุกคนตัวแรก
กูได้มาเลยยัง
นี่ มาเล็งใหม่แล้ววันนี้ล่องกับครู
มึงเห็นไม่ได้จับเอาไปหมดนะทุกคนเออมึงเห็นมาจับถ่ายคลิปให้
ถ้าลูกนี้ไม่มีปลากัด
เอฟ ซี ดูมาดูกันว่าปลากัดแหล่งที่ไหนสวยที่สุด
มาดูว่าวันนี้จะได้ไหม เล็งที่ไหนอะไรพันปลือไปเลกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์และตามไปเลยกันเลยจะไปจีพีมันเป็นน้ำพุช่วย
สวย
มีไหมอ่ะ
มีคนนำแล้ววันนี้มาเลยว่าจะได้กี่ตัวแล้วสีพันปลือแหล่งใหม่ทุกคนไม่สำหรับเราก็บังเอียด มาเลยกันแหล่งใหม่นะมึงเอียดนะ
แรงใหม่ครับ
เฮ้ยครูทำเลย เอาล้วนโอ้นุ่งวง
นั่นแหละโคงมึงกู ตรงนี้น่ามีประกาศมีโคงยังไงเนาะ จริงเหรอ
โอ้บางรันตกใจเหรอเราตกใจแทนเลยบางรัน
ไม้นี่หว่านะมีโคงนี่เนาะ
เมื่อกี้ผมเห็นตัวดำปื้ดเลยเมื่อกี้วิ่งผ่าน
นี่มัน อะไรนะ ปลา
ปลาเปล่า
มันใกล้ๆที่กองพลมันเออนี่มันมีอ่าแล้วมีโครงเหล่าขาวนี่
มาเลยดิเลยดิเลยดิใครได้ก่อนมาเลยดิ
ไม่นี่เรามาอะไรที่เขาตักได้ก่อนดูเพราะว่ามีที่ประจำอยู่เลย
อืม เขามีที่ประจำเลยใช่ไหมนู่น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 
มึงได้เลยเห็นไหม
มาถึงก็จ้วงเลยบับบับเข้าแล้วนู่นเลยแจกๆหมดนู่น
ของกูอภิดินจะโดดลง
ลูก ไหนลองเลยที่ตรงนี้
ตรงนั้นหน้ามีไงวะ มาดูมาดูมาดู เพราะว่า
ฮ่านี่มึงเอียด เริ่มใหญ่ขึ้นมาทีละนิดแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเราเอาตัวใหญ่ดู
เริ่มใหญ่ขึ้นมาทีละนิดแล้ว
ประจำเลยมั้ย
ไม่ลูกแล้วตัวใหญ่แล้วมึงมัน
น้ำลึกไหม
ไม่เท่าไรลงเลย ไม่เท่าไรบางlanลงลงเลย
กลายเป็นที่ไม่ประจำเลยครับตอนนี้ อะไรนะเคยมีนะ ฮะ อะไรอ่ะ อะไรนะ
อะไรนะ
มีเยอะเลยว่ะ
ครู
มีลูกปลา
มีอะไรอ่ะ ลูกเต็มลูกเต็มไม่พอพอมันเกิดมามันโทรเข้าลบรูมาแล้ว
เออมันโตแล้วมันหลบแล้ว นี่รูเหลี่ยมมันเนี่ย
เดินดูได้เลย
นี่เงินตักให้ดูว่าเขาตักกันที่นี่กู
ไหนตอนไหนน้องเหยียด
มาไม่
ขอชม
อาศัยกลุ่มเงินนะ
ฮ่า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 
อ่าครูมาเลยมาเลยตัวอย่าง
ตัวใหญ่
ดูออสเพย์นี่ ตอนนี้ครูลงไปครึ่งต้นเลยครับ
มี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  ดูว่าใครได้
ลงนี้เลยใช่ไหมครู
มีมีหมดเลยครับ
มีถูกบอกมาแล้ว
มีแต่ว่าเราไม่เจอตัวใหญ่ดิ อืมแจกแจกหมด
ครูบอกว่าถ้าไม่ได้ยี่สิบตัวนี้เดินหลับครับ
ไม่มีสักฟองเลยอ่ะ
ฝนมันมันเป็นฝนกันแล้วครู
ได้แล้วคนตัวนึงเนี่ยตัวเล็กนะตัวกูเหรอ
เทกเลย
ตัวเล็กตัวนี้
โดนเอาทางปาล์มข้างล่างทุกคน
ไปไปไปไม่ไป
ฮ่าได้ตัวใหญ่แล้วเงี้ย
จริงเหรอใหญ่แค่ไหนครับมันจ้ะ
อืม มาดูสิ
ผมรอเนี่ยเงี้ยตัวเล็กเราใหญ่แค่ไหน
ใหญ่กว่าของมังลัน
อ๋อ มึงนั่นมาเลยดิ กูไหน
ได้มาแล้วทุกคนตัวแรก
กูได้มาเลยยัง
นี่ ใหญ่ไหม
ไหน
นั่นน่ะ
ใส่ถุงเลยดิ ไหนมาตั้งตรงนี้มาตั้งนี้
อืม
ทุกคนมาเลยที่บางบางจ่าว่าใหญ่กว่าของมันนั่นเนี่ยว่ามาเลย อืม
ใหญ่จริง
มีคนเดียวของนั้นไหมใส่ถุงเลยเนาะ
อืม
เอามีถุงเลยยัง
นี่แหละ
เอาไป ใส่ไปเลยกันนั้นถ้ามีนะ
เออโอเคตัวแรก
กูได้ยัง มือเจ้าถึงยังไม่ได้ปลาทีนึง
ตัวแรกทุกคนใส่ถุงก่อน
วันไหน ตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ่าตัวเล็กไม่เอาไง
โอเคตัวแรกของเรา เปิดหัวก่อนเพื่อน
กูภูมิใจเหมือนกับได้ตัวเองเลยครับ
เปิดหัวก่อนเปิดหัวก่อนทุกคน ปลาศูนย์ ใช้ได้อยู่ทุกคนหนึ่ง ใหญ่กว่าของมังลันนิดนะอืม อืมนี่เห็นไหมทุกคน ใส่ถุงใส่ถุง นี่ทุกคนอืม สีชัดเจนเลยนะแต่ว่า อืม
อันนี้กองนั่น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปไปต่อทุกคน
เอาหมดแล้วกู
ได้มาแล้วไปเราลุยกันต่อ ร่องปันนี้ใส่เข้าไม่นั่นละอุ้ยน้ำลึก
วันนั้นจะลงให้ลาวกูเลย
ลงเลยครับ
ลงเลยลงเลยลงเลยไม่ไม่มีใครห้าม
ของนั้นใจเย็นนะ
ลูกเจ๊กๆหมด
กูบอกว่าไม่ลึกน้ำเต็มโคน
ทำไมไม่ได้บาร์เลยวะ
เรียบร้อย ปริงมีไหมครู
ไม่มีปิงครับไม่มี ที่ผมมาจากอันนั้นไม่มี
ลึกแค่ไหนกู
เนี่ยครับเตรียมหัวเข่า
อ๋อเต็มโคนเราไปนั่นเลย ปลาอยู่กลางๆหมดตรงนั้นน้องเนาะ
ครูครูเอาจริงแล้ว ครูเอาจริงแล้วทุกคน
กูเสียแล้ว ป่าไม่เป็นไรป่า
ปันปลื้มมังลัน
กูน้ำเตรียมหัวเขากูใช่ไหมเตรียมโกบังลันเลย ใช่ กูเขาก่อนเตรียมเขาได้หว่า
ปันปลื้มมังลัน
หัวเขาคู่เลย
เออ
ขนาดยังไม่ดึงเดินเดินไป
บังลันลืมนึกว่าครูครูครูสูง
สูง กูรุนรองเมตร
หัวเขาคู่
ล่ะ
รอนักเลย
เนี่ยครับ
มึงจ่าเห็นบวงดำเลย
อืมให้ไม่เลยไปมั่ง เลยมากๆก็ตดใส่ไปกัน
อืม
หนักเลยนึกว่าเล็กๆว่ะ
น้ำเตรียมหมกโขงว่ะ
ตรงนี้มีอย่างเงี้ยใช่ผม
จริงเหรอ
อืมลูกปลวก
เปลี่ยนบ่อแล้วครับทุกคน
ลวก
นั่นน่ะตัวเล็ก
อะไรบังลันอย่าตกใจที่
อย่าตกใจใจผมมีแล้ว
บางอย่างเดี๋ยวนะว่าโดนเด็กบุกแล้วหมายนี้
จริงเหรอ อ่ะไม่ไม่เล็กเดียวครูไม่ใช่แรงแบบนี้
ไม่ปรือเราได้มาตวงแล้ว
โอ้โหดำปื้ดเลยไหม
เดินหลับไหม
นู่นวอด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 
เนี่ยลูกมันเนาะ
วอดวอดวอด
วัดไหม
มันไหมอ่ะ
เอาเชื่อมั่นอยู่
มันไหมละเอียด
ไม่มึงเห็นว่ามันอยู่กลางๆหมด
ฮะ
คิดว่าแบบนั้น
มึงจะเอาเลย
แล้วกลางๆนั้นมันลงได้ได้จริงเหรอ
เออ
เอาเลย จงฮะ
สาสาไม่ใช่
ผมช่าง
บับดำบืดไม่ใช่หรือวอดไอ้นู่น
มึงเห็นว่าปลาอยู่กลางๆ
นึกเตรียมขากูนะครับ
ขาคู่
มันจำได้ดีเลยครับ
บางลันลงดังพรวม
ได้เลยครับเมื่อกี้
แล้วก้าวเดี๋ยวลงไปทางฝั่งไอ้นู้น
ครูได้ไหมตกลง
ตัวเล็กตัวเล็กปล่อยไปแล้ว
ดับปื บังจ่าเห็นว่าปลาอยู่กับกลาง
น่าจะอยู่กลางๆนั่นแหละ
เนาะ
อืม
อ่ามีพวกฟอง โยกมา
ครูอย่ายอม ครูยอมยัง
นี่ สวยนะแต่มันตัวเล็กนะ
นั่นน่ะตัวเล็ก ใส่ถุงไม่ได้
ใส่ถุง
อืม
เดี๋ยวตรงไม่ได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวดิอะไรกันดิ เราให้เขาดูแลปลาก่อนนี่บังจ่า
จุ่มน้ำ นั่นน่ะ
ใส่ถุงกันได้บังจ่า เอาเดี๋ยว
ยัน ปลากัดยันเกียบ
ใส่ถุงเลยก่อนกู
ใส่เลย
เพราะว่ามันจะได้คู่กับของบังจ่าเลยก่อน แล้วเราก็ให้เขาดูก่อน ประกาศย่ำเก็บเอา โอ้สัตว์เลย
ปลากัดยันเกียบ
สัตว์หยาบเลยบังจ่า
ดูดิ
โอ้สวย
เหยียด จะดูนี่
อันนี้คืออะไรฝึกกายกรรม
ฝึกฝึก
หมกหมก
อ๋อฝึกกายกรรม
อืม
ดูดู เห็นดูดิ
อืมคนละเรื่องกันเลยคนละรุ่นกันเลย
โอเค
ไปกัน
ถือว่ามีประกาศที่นี่นะ
อืมอืม
เราไม่โดนหลอกทุกคน
มาโดนหลอกมาโดนหลอก
ไม่โดนหลอกไม่โดนหลอก
ปกติไง
ว่านี่มันผิดฟอร์มไง
อืมทุกคน
ปกติมันต้องได้ประมาณคือขั้นต่ำยืนพื้นร้อยนึง
มี ว่ารอยยังไงล่ะ
ครูบอกว่าถ้าเราถ้าเราตักได้ตักละตัวเราได้ร้อยตักก็ร้อยตัว
ตัดอะไรนะ
ร้อยตัว
โอเคทุกคน
หัวคณิตศาสตร์นี่ว่า
แต่เนี่ย นี่ร้อยก็ตักได้สองตัวตอนนี้
เออ
ย้ายหมายทุกคนเพราะว่าหมายนี้เราดูกันได้กระสิบเหลี่ยมฝากกดไลค์กดแชร์และตามเมียหมายเลยจะเป็นเรื่องผู้สวย
ตัวผู้ตัวเมียนี่ เมีย
เราถ่ายแบบเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวแบตหมด
มีที่แท้จะบังเลยนะ
โอ้โหดำบึ้ดเลยตอน
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แล้ว
จริงเหรอ
นั่นนะ
เอาเราดับบึ้ดเลยใส่ไปก่อนมึงจะเอา
อืม
เหี้ยปืนนั่นลำบึด
ดำบึ้ดออกก็มึงจะ
หน้าตอนลึกไหม
เอาไป
อืม ก็ไม่ใหญ่นะแต่ดำบึ้ด
ดำบึ้ดแล้วบางตัวมันใหญ่ไหมครู
อืม
ตัวใหญ่ครับบังเอียด
เกี่ยวกัน
ตรงนี้ลึกไหมข้างใน
อืมโอเค
ไม่เกี่ยว
ตรงนั้น
สรุปว่า
มี
แหล่งนี้มีนะทุกคน
ทุกคนครูบอกว่าตัวท่านไหนครู
ไม่ลึกเนี่ยเนี่ยนี่
สำหรับคลิปนี้ลาไป
ตัวท่านไหนนะ
อุ้ยนี่นี่
ก่อนไปดูกันใหม่
นี่
ไม่ลึกใช่ไหม
คลิปหน้าว่าเราจะไปตรงไหนล่ะ
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
เห็นอะไรที่ไหนมึงจ้าอะไรไปดิตัวใหญ่นะวะ
ตรงนี้ไปก่อน ดำดำบึด
ตัวใหญ่ ดำบึ้ดเลยเป็นดำบึ้ดเลย